สบายดีพี่น้อง เข้าครัวเด้อพี่น้องเด้อ สินั่น อุปลานิล ใส่เครื่องปรุงหยังเรียบร้อย หัวข่า หัวสิงไค ใบมะกรูด รสดี มะขามเปียก อยู่ในนี้เรียบร้อย นี่ปลาที่แม่หมอนสิอุ อุหมกหม้อนะพี่น้อง ปลานิลสองโต นี่ก็หอมเป หอมบัว หอมป้อม สิไว้ปกหน้าเพิ่น บาดเวลาปลาสุก เฮาจะเอาผักหอมลงเนาะ นะ บัดนี้ก็เอาปลาลง ครับ ครับ แล้วก็อุจนน้ำบกพู้นแหละ น้ำบก ก็มันสุก เขาเอิ้นว่าหมกปลา หมกหม้ออันนี้ หมกหม้อ ก็พอดีน้ำบกกะ ปลามันก็สุก เข้าเนื้อเข้าหยังกันกลมกล่อมเนาะ ที่อันนี้เนี่ยแม่หมอนปรุงพอดีเลยแหละ ในน้ำมันนี่ บ่เค็มบ่จาง พอดีแซ่บเลยแหละ วิธีหมกหม้อแม่หมอน เบิ่งเอาเด้อ แบบนี้เด้อ การเฮ็ดกิน แซ่บ หอมคือกัน ปิดหม้อเมี้ยน อัดหม้อเมี้ยน มื้อนี้ก็แดดจัดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งพู้น แดด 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 แดดขนาดเลย แดดแต่เช้าเลยล่ะมื้อนี้นะ ฮ้อนเลย มื้อวานกับมื้อนี้ ฮ้อนจัดเลยล่ะนี่ มื้อนี้แฮงฮ้อนกว่ามื้อวาน โอ้ แดดอีหลีอีหลอโพด คันแดด <laughs> ก็ยากออกจากบ้าน ฝนตกก็ยากออกจากบ้านเนาะพี่น้อง จั่งใดก็บ่ดีคนเฮานี่ ให้มันแดดซะ แม่หมอนอยากให้หมากสาลีแม่หมอนงาม กำลังขึ้น หมากสาลีข้าวเหนียว สูงแล้ว ปลูกคราวเดียวหนึ่ง ตอนนี้ก็มาเอาหอมลงเด้อพี่น้องเด้อ เอาหอมลง ให้มันหอม เอาหอมปกเทิง เดี๋ยวก็สุกแล้ว หอม กลิ่นหอมผักพี่น้อง มาพี่น้อง แล้วเรียบร้อยเด้อ หมกปลาแม่หมอนเด้อ หมกหม้อนะ เป็นตาแซ่บบ่ แจ่วปลาแดก อันนั้นก็ต้มใส่หมู มากินนำกันเด้อจ้า มาพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ FC เมื่อทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อ มาแซ่บๆ กินง่ายๆ อาหารบ้านเฮา อาหารลาวๆ เนาะ กินง่ายอยู่ง่าย อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับครอบครัวเฮาพอ มันพวกมันเดี๋ยวว่ามันเบาไปซะ เห็นอยู่ดอก มันเห็นเบิดทุกมื้อ เว้าถึงแม่หมอนน่ะ <laughs> มันบ่สนใจดอก คิดว่าหมาเห่าช้างเนาะพี่น้อง แค่นั้นพอ หมาเห่าเครื่องบิน มาเห็นไหม มากินข้าว แดดฮ้อนฮ้อนหมดนะ จักเห็ดอีหยังอะไรออกมาเลยนะ เห็ดน้ำออกเลยนะ เอาเห็ด แซ่บขนาด หมกปลาแม่หมอนสุดยอดพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มายามแม่เด้อ <laughs> แม่เฮ็ดสู่กิน
ไปเลยเนาะ เบิ่งก็แม่เห็นครึ่งหนึ่งบ่ยัก เออ
เออ เขาเปิดมุมกว้าง เห็นหมด
บ่ปิ้งเนาะ
เออ กินต้มนั่นแหละ ปิ้ง แกงให้ อยู่ในเฮือนเนี่ยใครจะอยู่ในตารางเลย เย็นแน่ ไปนั่งอยู่ตูบอยู่ได้เลยอาย
อายแดด
อายแดดอายปูน
อืม
ฮ้อน
อืม
ใครจะอยู่ตารางเย็น
ไป
ขึ้นทั้งเฮือนแห้งสามเต้าอบเลย
เปิดพัดลมยังฮ้อน ฮ้อนบูด
มีลูกดิกได้ลูกเราไม่จักอ่ะ
บ่เห็นเนาะ
มันลงไปใกล้
หาบ่เนี่ย
มันจะได้แล้ว
คือบ่ได้ใหญ่เนาะ
ของมันโหกบ่ล่ะ
บ่เห็นมาเนาะ
มาแล้วมันเมื่อย มันท้องมันเลยไปสายมันเข่าจะเทียงเดี๋ยวนี้ มันไปน้ำผู้เจ้ามันนะเจ้าหาเห็ดมันไป มันเมื่อยมันกดมองบนมองมันเกิดลูกขักคือยัง
เดี๋ยวนี้น้ำมันครบไม่ได้
กดไว้แล้ว
อืม
พอพันมันเกิดลูกเลยนะแล้วก็ได้เลยพระเจ้า
ว่าถ้ามันขวัดไปมันก็จะได้ได้ไป มันหูอัตโนมัติเลยเนาะบางเนาะ มันเนี่ยแม่นเนาะ
เห็ดเนียนเลย
มันเป็นแบบป้าๆเนี่ยใช่ไหม มันเห็นได้อะ
คนในมองบรรลุมมันเนี่ย มันก็ม่วง
ก็คือมา มันออก มาป่ามันหู
พันแล้วพ้นได้ลูกหาโตแม่มอนพันเมื่อคืนเนี่ย พันลูกดิกได้ลูก
ได้ครับ
แล้วก็ได้เลยบ่จักเลย ได้หาโตว่ะ โอ้ได้เลยเนาะว่าได้หาเนาะสุดนี่ว่าสุดก่อนได้ฟ้าแผดดี สุดนี้ได้หา แม่มอนพันได้พี่น้อง คือเบิ้งเหล็กมา
พันมือ
พันขึ้นเนี่ย
ป้อง
มันในบ้านหยัง
เอาหวาน
เรื่องล่าออกบ่มื้อนี้ เลขมาน่ะ 11 51 91เด้อ <laughs> สามปอง หาหนึ่งหนึ่งเนาะจับลักหาหาตัว คือลองเบิ่งมันบ่ซื้อดอก หมดละหมดคิวได้ถึงเลขละ
อยู่ไปซื้อน้ำ
เพิ่นให้สำนั่นแหละบัดนี้บ่ถึกแล้ว
โดนซื้อตัวนึงค่ะเยอะ เขาจะไปซื้ออะไรกันหรอก
ต้องซื้อละ
เอาเงินไปมาซื้อเลข
เบิ่งช่องหยังอันนั้นน่ะ
ลาวข่าวลาว
สาวลาว
ข่าวลาว ประชุมสภา ผู้ต่อต้านผู้คัดค้าน เงินเฟ้อเงินถือเงินลงว่ะ มันจะสิได้บ่ เฮ็ดไง เขาก็จะได้รู้กันแล้วผู้เป็นนาย ผู้ที่จะบังคับอยู่เนี่ย
ไม่ได้ดอกมาสิให้เงินลงนะ ให้เงินลงแต่มันขายราคาแพง แล้วมันจะไปได้
ได้นะ
สมมุติเจ้าให้ลง 1,000 เงิน 250,000 กีบนะ บัดนี้นะเนื้อตลาดเจ้าแล้วเจ้าลงบ่ล่ะเจ้าขายได้บ่โล20,000 กีบ มันจะขายเนื้อโล20,000 กีบเออลงได้
จะเป็นแบบนั้นจะว่าจะรู้สึก
มันบ่ได้แบบนะ
จะไปว่าแบบ
เจ้าขายเนื้อโลละแสนปลายบาทนี่ไปแลกเงินเพิ่น1,000เงิน200,000 ปลาย ไปจ่ายเงินขนาดนั้น
ดอกไปถือปะ นายลงเลย
ใช้สีมากเลยนะ
มีที่ลงทำไหม
ค่าของสีแพงแบบนั้นเนาะไผสิอยากมาเที่ยวลาวเนาะพี่น้องเนาะในมันเว้าดอก ค่าของสีแพง ไปเสียมา อย่าเปิดนะ อย่าเปิดอย่าเปิด ก็แม่นสินค้าแพงแต่มันสิเฮ็ดได้ คันเงินลงกับของก็ต้องลงมันยังถือ อันนี้คันเงินลงของขึ้นมันบ่ได้ เงินล้านส่ำเงินแสน เงินแสนส่ำเงิน 10,000 กีบ
ยังจะบ่ได้ เงินลงกับของลง
เอากับของเขาบ่ลงเหรอ เขาซื้อมาแพงเลย เขาสิลงไหมคะ
บ่ลงหยัง ดูมัน 100 บาท เขาก็มาขายที่ 25
เอา ก็มาสั่งว่า
25 หรือ 30 ได้กำไร 20 บาท เอารายร้อยที่ 25 ว่าก็รายร้อย 25 ก็ซื้อเป็นเงินบาท
แต่ของเขาซื้อมาแต่ก่อนเลยค่ะ
เนาะ ว่า
เขาซื้อมาแพงเลยเด้ แต่เขาขายถูก
เอามาแพงเลย
ร้อยหนึ่งราคา
เงินร้อย ลง
1,000 700,000 นะ ร้อยหนึ่ง 70,000 เลย เจ้าสิไม่ให้ขาย 25,000 กีบ
ปั๊บจะลงแหละ
บ่ได้แล้ว จะได้มันจะได้เขาซื้อมาแพง
จะได้สิบ่ได้ ราคาร้อยเจ้าซื้อไปซื้อ ผมไปเอาเงินกีบไปซื้อ เงินบาทก็มันจะไปซื้ออ่ะ 1,000 บาท
นะ 1,000 บาทตอนนั้นก็ 700,000 เอาสมมุติว่าเขาซื้อ บัดนี้เจ้า
700,000 เดี๋ยวนี้มันแล้วมันลงแล้ว แล้วไปซื้อนี่ก็ 1,000 บาทที่เขา
บ่ได้ บ่ได้ เศรษฐกิจแบบนั้นแม่ค้าเขาบ่ได้
ยังบ่ได้
ธุรกิจเขาบ่ลงแบบของเจ้าไว้นั่น
ไปลงแบบนั้นไปได้ แต่ราคาสูงอยู่แล้ว เขาไปหากับ 1,000 บาท เอา เจ้าไปเอาเงินที่ไปซื้อ 700,000 อยู่ จับเงินบาท ไปซื้อ เจ้าก็จะเอาแหละเงินกีบ เจ้าก็เอาเงินบาทเด้อ จะจ่ายมันก็ได้ แต่ก็ไปซื้อเงินบาท
แต่เงินบาทแล้วมันก่อนหันเด้ ก็ซื้อตอนมันเงินขึ้น
อ้าว เจ้าไปแลกเอาแบบนั้น
ไม่ใช่มาขายเงินลงนี่ได้ ก็จะขายได้เนาะ พี่น้อง ให้ไปลุกขึ้น
เจ้าทำงานเจ้าก็เอาเงินบาทนะ ว่าอยู่ลาวเนี่ยก็คันว่าสิไปซื้อทางนั้น มือ 100 บาทคือ 100 บาท คันเขาบ่แลกครับ ถ้าแลกก็เจ้า 5,000 เขาบ่แลกก็เจ้า 5 บาท คุณไปซื้ออยู่ทางคุณ ไปซื้ออยู่ทางพี่เจ้า 5,000 เขาเจ้ามีเงินบาทเนี่ย แบบนั้นเนาะ
ของอยู่ฝั่งนั้นมันคงโตอยู่แล้ว
เนี่ยมันอยู่โตทางนั้นน่ะ หาเอง พากันเฮ็ดเอง
เฮ็ดเอาเอง เว้าเอาเองน่ะ
มันบ่ได้
นะ เว้าได้เว้าเอา
เจ้าทำงานอยู่ลาวเนาะ เจ้าจะไปไทยบอกไปไทยก็เอาเงินบาทให้ เอาเงินกีบ เอาเงินกีบให้เจ้า 5,000 ให้อยู่ลาว 12
นะ คลิปนี้ก็ลาแล้วพี่น้องเด้อ โอเค บาย